กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องจีหนึ่งวันฉลองและกับ เอฟ ซี น้องคำหล้าทุกทุกท่านเนาะครับเนาะอ่ะมาพบมาพอกันอีกแล้วครับผมกับวันพุธนะครับมื้อนี้กับวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับเนาะอ่ากะบรรยากาศเก่าๆครับผมก็อยู่ในห้อง on air คือเก่านี่แหละครับผมอ่ากะสิมีสลับสับเปลี่ยนมุมนะครับ <laughs> เปลี่ยนกันไปแน่เนาะอ่ามุมเก่าๆพี่น้องก็อาจสิเบื่อแน่เนาะครับเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิมาเปิดครับผมมาเปิดเพลงน้องคำหล้าม่วนๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันคือเก่านี่ล่ะในระหว่างที่ ทุกๆคน รอผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องเนาะที่เร็วๆนี้คิดว่าอาจอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนหรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนเนาะอ่าคือจังช่องน้องพี่น็อตนี่แหละครับเพิ่นเว้าไว้ว่าเออถ้าแม่นเร็วสุดก็น่าสิประมาณช่วง ปลายเดือนเนาะหรือว่าอาจสิช้าแน่ก็อาจสิบ่เกินวันที่อ่าเก้าวันที่สิบเดือนหน้านี่ละเพิ่นว่าเนาะเนื่องจาก ทางด้านของห้องอัดมันมันต้องเบิ่งของห้องห้องอัดนำครับว่าอ่าเพิ่นสิว่างให้แต่เฮาได้มื้อใดนำเนาะครับเนาะอ่าแต่ตอนนี้ทางด้านน้องคำหล้าเพิ่นก็เตรียมความพร้อมต่างๆนะครับเต็มที่แล้วล่ะครับผมซ้อมร้องเพลงตลอดแล้วว่ามื้อคืนนี้เพิ่นก็มีการ ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ร้องเพลงนะครับผมอ่าก็สิมี อ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็นักร้องเกิดใหม่ <laughs> ไผสิฮู้ว่าบ่าวพรนอนนาเพิ่นร้องเพลงม่วนเนาะไผสิฮู้ว่าบ่าวพรนอนนาเพิ่น entertain ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปบ้านสะขึ้นเหนือที่ไปพบไปพ้อกันน่ะเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ออกโตขนาดนี้เนาะเพิ่นก็ไปในรูปแบบของยูทูบเบอร์จับกล้องถ่ายตลอดเบิดมื้อครับแต่ว่าบางมื้อคืนนี้เพิ่นก็มีโอกาสได้ ร้องเพลงนำนะครับเนาะมันก็เลยสร้างสีสันสร้างสร้างปรากฏการณ์ใหม่นะฮะ <laughs> น้องคำหล้าเพิ่นก็มีศิลปินใหม่นะครับเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งตลกเนาะฮะของอันคณะเพิ่นนะครับเนาะอาจังได๋ก็เชียร์กันต่อกันละกันครับผมสำหรับบทเพลงม่วนๆ ของน้องหล้าลำละคร มื้อนี้บรรยากาศเป็นสีมิดๆเงียบๆเนาะครับเนาะ อ่ะแต่ช่องจึงหนึ่งวันฉลองบ่เงียบเด้อครับผมไปม่วนไปซื่นกันครับผมกับผลงานเพลงของน้องคำหล้าที่เพิ่น cover ไว้เนาะชื่อเพลงว่าลืมสาวใต้แล้วบ่
ลืมแล้วบ่ลืมสาวใต้แล้วบ่ จื่อได้บ่ตอนขี่รถเมื่อใต้ สองเฮานั่งเฮียงเบาเวียงจันทน์สาวใต้ไอ้เว้าจากใจสาวใต้สงามหลาย ฮอดปากสั้นปากกะดิ่งน้ำทอง หัวใจห้ำหอมใกล้สิหอดสวรรค์
ตอนน้องคำหล้าเพิ่น
ไอ้ขอเบอร์โทรสอง
ร้องอยู่ใน
กัน
จอทีวีเนาะ
พอ
จอเน็ตจอคอมพิวเตอร์ต่างๆเนาะครับเนาะ
สวรรค์สองเฮานั้นแยกทา
กะ
ง
ผมคิดว่าโตจริง กับที่เห็นน้องอยู่ใน
เบอร์โทรไอ้แจกผู้ใด
มือถือใน YouTube ต่างๆเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมันสิแตกต่างกันจักหน่อยนึง
บอกว่าสายบ่
เพราะว่าคนเฮาถ้าออกถ้าออกทีวี
มีหลายเบอร์หรือไอ้มีหลายทาง
ถ้าออกผ่านช่อง YouTube ต่างๆเนี่ย
อย่าตัวน้องนางเด้อถ้าไอ้จริง
คนจากคนน้อยๆหนึ่งนิ้ว ก็จะกลายเป็นสองนิ้วประมาณนี้นะครับเนาะ คือจำผมเป็นสมัยเป็นพิธีกรรายการ
ลืมแล้วบ่
ทีวีอยู่อุบลราชธานีครับเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นทั้ง
ลืมสาวใต้ ละบ่ มีแล้วบ่น้องว่า
พิธีกรวาไรตี้เนาะเปิดเพลงต่างๆสัมภาษณ์ดาวหลอกดาราศิลปินนี่แหละ
ใจ ผู้บ่าวเวียงจันทน์เป็นบ่นอเคย
ผมก็เป็นคนน้อยๆเนี่ยแหละครับแต่ออกทีวีมาแล้วมันก็สิพอดี
ส่วนน้องสาวใต้ อยากเป็นไผ
ครับผมแต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่ๆไปออกทีวีมันก็สิบวมขึ้นเนาะครับเนาะ
ยาเวียง จันทน์
<laughs> อ่าจังไหนกะ สู้ๆซอยกันไปเด้อครับผมอย่าเงียบเนาะตาเฮาอย่าเงียบนะฮะตาเฮาก็ เชียร์ได้เชียร์ในรูปแบบของตาเฮาแล้วก็บ่ต้องไปพาดพิงผู้ใดนะครับเนาะอ่าสู้เชียร์ในรูปแบบของเจ้าของ ฮักไผก็เชียร์ผู้นั้นครับ
เบอร์โทรไอ้แจกผู้ใด
บ่ฮักผู้ใด ก็บ่ต้องไปด่าเขา
โทรไปบอกว่าสายบ่ว่างไอ้มีหลายเบอร์หรือไอ้มีหลายทางอย่าตัวน้องนางเด้อถ้าไอ้จริงใจ
บรรยากาศในการเชียร์ มันสิบ่ดีครับ อืม กระดุกกระดิกดีคือหยังนี่ตัวครับ <laughs> ผมถ่ายคลิปกับเพิ่นอยู่ตอน
แล้วบ่
อ่า
ลืมสาวใต้
ตอนไปบ้านสะขึ้นเหนือนะครับ
ละบ่ มีแล้วบ่น้องว่าคนหัวใจ
แต่บ่ทันแต่บ่ทันเอาลงครับผม กะเป็นถ่ายแบบเป็นคลิปสั้นเนาะประมาณสิบห้าวิจังซี่ล่ะ
ผู้บ่าวเวียงจันทน์เป็นบ่นอเคยใจ
น้องเพิ่นก็เต้นดุกดิกดุกดิกคือหยังนี่
ส่วนน้องสาวใต้อยากเป็นไผ
<laughs> ตาหักครับตาหัก
ยาเวียงจันทน์
เอ้าจบแล้วข้าวเดียวพี่น้อง เชอะเชอะเชอะ เอ้าอีกจะเพลงหนึ่งกันแล้วกัน ลุงสิว่ากับบ่เป็นหยังดอกครับ <laughs> อ่ะม่วนไปม่วนไปม่วนไป ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะครับเนาะซิงเกิลใหม่ล่าสุดกอดใจให้ลาแน่อ่า ได้ยินข่าวว่ามือมือนี่ครับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยวันพุธเนาะ
ขี่
พุธที่ยี่สิบห้า
รถจากทาง
น้องคำหลาคือสิมีงานครับ
เล่นตามทางสายเล่นสดใส
ออกงานอีเวนต์ได้ เนาะครับเนาะก็ต้องติดตามกันเนี่ยแหละครับผม
เรื่องบ่จริ ง
แล้วก็
ดอกอาย
เห็นว่าว่าวันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ครับ
อย่าลาเรื่องใส
ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้เพิ่นก็สิมีมินิคอนเสิร์ตเพิ่นว่า
ให้น้องเสียค่าแน่
เวทีเครื่องเสียงไฟต่างๆพร้อมศิลปินรับเชิญก็มีเพิ่นว่า
บ่เถือแข็งได้ มีละใส ไม้ไว้ให้กัน
แม่นบ่พี่น้องครับผมถ้าผมเว้าผิด
วาสนาของคนเฮานั้น
ถ้าผมเอาข้อมูลมาผิดๆเนี่ยก็ แก้ข่าวให้ผมในเด้ออยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมเพื่อคลิปหน้าผมสิได้เอามาแก้ตัวเนาะครับเนาะ
แข่งขันกันเอายังเที ยมใส
แต่ถ้าว่าข้อมูลที่ผมได้อ่าข้อมูลที่ผมฟังมามันถูกต้อง
ทำใจให้ดีถึงจะมีคนแซงหน้า
ก็โอเคนะครับเนาะ เฮากะทาติดตามจากช่อง YouTube น้องคำลาจากช่อง YouTube ของ
มันบ่เป็น ปัญหา
บ่าวพอนอนหน้าแน่หรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ทางทางฝั่งซ้ายพุ่นล่ะครับผม
รวยล้นฟ้าน้องบ่สน ใจ
แล้วก็ซอยสนับสนุนกันไปนะครับเนาะ
บ่มีความจริงเกิดเป็นหญิงหาจริงกว่าไผ
เพลงนี้ก็ซื้อเพลงว่าหากหนุ่มรถจักรห้างครับ
ต้อง บ่ตายขอเพียงแต่อาย
cover ร้อง
ฮักเดียวเท่านี
โดยน้องลาเฮานี่แหละครับล่าลำละครอินศรีเชียงใหม่เนาะครับเนาะ
้ บ่จำเป็นมีเงินหลายดอกอาย
เขามาเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนั่นแน่เด้อครับผม
ที่น้องพอใจ
ขอบคุณหลายๆที่พ่อพ่อแม่แม่
ห่างส่ำใด
เอฟซี เอื้อยเอื้อยอ้ายได้เพิ่น
น้องก็ จะขี่
ฮักแพงช่องเจหนึ่งวันฉลองฮักแพง
หนุ่มรถจากหา
คนที่เพิ่นสนับสนุนน้องคำหลาทุกช่องทางเนาะครับเนาะ
อายอย่ายัง ความฮักน้องนี้
กะสิเข้าไปช่องใดก็ตามแต่ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใจ ภักดีเงินคำบ่มีอายอย่ากัง
คลิปของไอ้อ้ายเอื้อยๆยูทูบเบอร์แต่ละช่องเนาะครับเนาะอ่าฮักแพงกันไว้ให้เหนียวแน่นครับผมคือกาวตาสร้างนี่ล่ะ
วล น้องบ่เป็นคนเห็นแก่ตนเกินไป
ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า
ดอกอาย
กลุ่มพลังบวกของตาเฮาเนี่ย
ชีวิตคู่
มันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
หญิงชายทั้งสองฝ่ายพร้อมกันอดทน
อาจสิด้วยความว่า เห็นความเป็นตาฮักของน้องเนาะอืมเห็นความสู่ของน้อง
ถ้า หากน้องแพ้ ให้เอาพ่อแม่
หลายๆคนก็อาจสิเริ่ม
มาขอหน้า
ปั่นใจมาเชียร์มาฮักน้องคำหลาคือจังตาเฮาฮักนี่แหละครับ
จะคอยอายอย่าไปดนยานน้ำตาหล่นแล่นนำรถหาง
โอ้มื้อนี้อารมณ์ดีเลยครับ อารมณ์ดีนี่อาจสิเป็นเพราะว่า บรรยากาศนำเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีแดดครับสองมื้อแล้วแต่แต่มื้อวานแล้วก็มื้อนี้นำ แล้วมีความรู้สึกว่า อืม อากาศดีเนาะอากาศดีลมว่อยๆครับ สัญลักษณ์แบบนี้
บ่
สภาพอากาศแบบนี้
จำเป็น มี
มันสื่อให้เห็นแล้วว่าหน้าหนาวมาแท้ๆแล้วครับผม
เงินหลายดอกอาย
หน้าหนาวกำลังสิเริ่มมาเนาะ
คน ที่น้องพอใจ
จะได้กะ เตรียมโตเตรียมใจเตรียมร่างกายให้พร้อมครับว่างๆก็ออกกำลังกายนำแน่เด้อ
ห่างส่ำใด น้องก็ จะ
เฮาสิได้มีภูมิต้านทาน
หนุ่มรถจากหา
ในช่วงบรรยากาศที่อากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ
อายอย่ายังความฮักน้องนี้
อ่า สุขภาพแข็งแรง
ใจ
เฮาก็สิได้มีพละกำลังมีแรงเชียร์น้องคำลาไปนำกันครับ
พักดีเงินคำบ่มีอายอย่ากังวล น้องบ่เป็นคน
และก็ขอบคุณ
เห็นแก่ตนเกินไปดอกอาย
ทุกๆท่านที่เพิ่นคอมเมนต์เป็นพลังบวก ส่งมามอบให้ให้กำลังใจทั้ง
ชีวิตคู่
เจ๊กหนึ่งวันฉลองนำให้กำลังใจน้องหลานำ
หญิงชาย ทั้งสองฝ่าย
นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่บ่ทิ้งบ่ปาเนาะบ่ปล่อยมือซึ่งกันและกัน
กันอดท น ถ้า หากน้องแท้
ขอให้ฮักหอมกันไปจังซี่ดนๆเด้อครับผม
ให้เอาพ่อแม่ มาขอหน้ามนน้องจะคอยอายอย่าไป
บรรยากาศช่วงนี้ผมก็สิคิดผมคิดว่ามันก็น่าสิเงียบๆแน่
ดนยาน้ำตาหล่นแล่นนำรถหาง
ถ้ามื้อใดมีดราม่า บรรยากาศมันก็สิคึกคักแน่ แต่เงียบก็ดีครับ ขอเงียบแน่จัก จักเดือนสองเดือนก็คือสิดีเนาะ ก็สิเชียร์ไปจังซี่ล่ะครับเรื่อยๆม่วนๆไปตามภาษา อ่า จบลงไป จบลงไป นี่คือหนึ่งผลงานเพลงที่ cover นะครับผมของน้องหลาลำละครอินทรีเชียงใหม่ ฮักหนุ่มรถจากห้างนั่นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออืม <laughs> ต้องเฮ็ดจังสี่ครับต้องเฮ็ดจังสี่ หลังจากที่เปิดเพลงของน้องคำหล้าไปแล้วสองเพลง โอเค ตอนนี้ก็ ไหลเพลงสตริงต่อครับ ไหลเพลงสตริงเปิดต่อเพลงลูกทุ่งเนาะ ผมก็งงของผมอยู่ตอนนี้ผม บ่แม่นผมสิเฮ็ดให้คลื่นผมนี่ <laughs> เออ ปนเปไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เป็นความม่วนความซื่นที่สามารถเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ อ่า ผมก็เป็นคนคุมเองเนาะ ก็บ่บ่ได้มีปัญหาอันนี้เว้าสู่ฟังเว้าให้ อ่า พี่น้อง <laughs> เป็นตาหัวนำกันนี่ล่ะ หลายๆคนก็เหลือใจผมอยู่คือกันว่า โอ้ จั่งใดน้อคลื่นเพลงสตริงเนาะ บ่เคยเปิดเพลงลูกทุ่งจักเทื่อก็ตั้งแต่รู้จักน้องคำหล้าก็ จนได้เอามาเปิดนี่แหละครับผม นี่คลื่นอื่นๆที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเขาเจ้าก็เปิดอยู่คือกันครับก็สั่งให้เปิดตลอดนี่ล่ะ อืม เปิด อ่า เปิดเพลงที่น้องคำหล้าเอามา cover นี่ล่ะบ่อยากให้กระแสน้องคำหล้ามันหายไปครับผม เพราะว่า อ่า ผมอาจสิมีช่องทางที่ อ่า อยู่ในมืออยู่นะครับเนาะ แต่อาจสิเป็นช่องทางที่หลายๆคนคิดว่า มันลดระดับความ อ่า ชื่นชมชื่นชอบก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหลายๆคนก็ยังฟังอยู่ ทางฝั่งสะหวันนะเขตก็ยังฟังหลายอยู่คือกันเนาะครับเนาะ อ่ะ แล้วก็ ถ้า ถ้าเป็นไปได้ครับผม พี่น้องอยาก พี่น้องอยากเบิ่งอยากชม อันนี้ถามเด้อครับเด้อ พี่น้องอยากเบิ่งอยากชม บรรยากาศ งานไหลเรือไฟ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีที่เดียวในประเทศไทยด้วย อยู่ที่จังหวัดนครพนม พี่น้องอยากเห็นบรรยากาศนั่นบ่ครับผม ซึ่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ทางจังหวัดนครพนมเพิ่นสิมี การจัดงาน ไหลเรือไฟ ที่สวยงามมากๆ ยิ่งใหญ่มากๆ เอิ้นได้ว่าเป็น Amazing Thailand อีกหนึ่งหม่อง หนึ่งสถานที่ หนึ่งประเพณีวัฒนธรรมครับผมอยู่ทางจังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากเห็น อยากเบิ่งบรรยากาศไลฟ์สดเนี่ย ผมคิดว่าผมก็อาจสิมีโอกาสได้ไปอยู่ครับผม อันนี้เกริ่นๆไว้ก่อนให้ฟังเนาะครับเนาะ อ่า เพราะว่ามีหมู่ครับ หมู่สนิทกันนี่ล่ะเพิ่น มาเพิ่นมาชวน ว่าไปเบิ่งนำกันบ่อ่าไปรถไปรถข้อยนี่ละเพิ่นว่าโอเคครับ ผมก็ตอบว่า ก็คือสิโอเคอยู่ แต่ผมหั้นบ่ได้ตอบกลับเพิ่นดอก เดี๋ยว บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่แหละครับสิตอบตกลงเพิ่นว่า อ่าสิไปรึบ่ไปเนาะครับเนาะ ไปก็ไปรถนำเพิ่นนี่แหละครับผมก็บ่ได้เสียค่าอิหยังมากมาย ไปแล้วก็ถือโอกาสได้ไลฟ์สดหรือว่าเก็บคลิปวิดีโองามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก็เชียร์น้องเชียร์น้องคำหล้าไปนำนี่แหละครับผมเชียร์เพลงน้องคำหล้าไปนำนะครับอ่าถ้ามีแบบอ่า บรรยากาศดีๆนะครับผมหรือว่าวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่มันน่าสนใจผมก็อยากสินำเสนออ่าผสมผสานกันไปนำแน่เนาะครับเนาะอ่าแต่น้องคำหล้านี่เชียร์อยู่แล้วยืนหนึ่งอยู่ในใจผมอยู่แล้วครับผมอ่าอันนี้ก็ถามพี่น้องเนาะว่าอ่าอยากเห็นบรรยากาศบ่ถ้าอยากเห็นบรรยากาศก็อ่าก็สิไปถ่ายให้เบิ่งนำแน่ก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งนำแน่ไลฟ์สดไปนำเว้าเชียร์น้องคำหล้าไปนำก็ได้ครับผมมันอยู่นำปากผมนี่แหละเนาะเออแค่แต่ว่าแต่เฮาเนี่ยอ่าร่วมพลังกันครับผมส่งพลังบวกต่างๆนะครับให้กันและกันส่งพลังบวกให้กับ เอฟ ซี น้องคำหล้าส่งพลังบวกให้กับ เอฟ ซี เจ๊กหนึ่งวันฉลองและก็อ่าส่งพลังบวกให้กับเพื่อนร่วมโลกอืมคนลาวคนไทยฮักแพงกันมาตั้งแต่สมัยแต่ปู่แต่ย่าเต้าบ่ได้ครับอืมแต่ปู่แต่ย่าแต่ทวดแต่พูนเป็นร้อยๆปีแล้วครับสมัยแต่กี้เนี่ยพี่น้องทั้งฝั่งลาวข้ามมาเล่นข้ามมาม่วนทั้งฝั่งไทยหลายเพราะว่าตอนนั้นมันข้ามง่ายนั่งอ่านั่งเรือหางยาวอ่าพายเรือข้ามมามาหามาสู่กันมีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยแน่นะครับทางฝั่งไทยก็มีพี่น้องทางฝั่งลาวแน่อ่ามีเสี่ยวผูกเสี่ยวกันฮักหอมกันไปมาหาสู่กันอุ้ยเนาะวัฒนธรรมสมัยแต่ก่อนเนี่ยสาเหตุที่ผมเว้าเพราะว่าเอื้อยเอื้อยฮักผมครับเอื้อยผมที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังดอกว่าบรรยากาศสมัยแต่กี้เนี่ยเขาฮักหอมกันนะครับผมแต่ว่าอ่าบรรยากาศช่วงนี้ละก็อาจสิมีแบบร้อยคนก็อาจสิมีอยู่คนสองคนนี่แหละครับผมที่เฮ็ดให้ไทยลาวเนี่ยมันสิแตกแยกกันเขาเอิ้นว่าสร้างสร้างอ่าสร้างคำเว้าที่มันบ่ดีสร้างความแตกแยกต่างๆเอาเป็นว่าร้อยคนมีอยู่คนหรือสองคนครับอย่าไปคิดอีหยังหลายเฮาเนี่ยทั้งไทยทั้งลาวให้ฮักแพงกันไว้ให้ฮักหอมกันไว้เด้อครับผมผสมผสานสามัคสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอ่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไว้เนาะครับเนาะแล้วก็ประเพณีเอ่อออกพรรษาที่กำลังสิฮอดเนี่ยพี่น้องครับฮู้บ่ว่าหลายๆคนอาจสิบ่ได้อยู่บรรยากาศริมโขงนะครับแต่คนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงอย่างเช่นมุกดาหารนครพนมนะครับผมหนองคายและก็บึงกาฬต่างๆเพิ่นอยู่ริมแม่น้ำโขงเขาสิมีวัฒนธรรมหนึ่งครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับออกพรรษาไหมครับออกพรรษานอกจากสิมีประเพณีแข่งเรือแล้วนะครับเนาะอ่าก็อาจสิมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้เพราะว่าช่วงออกพรรษาเนี่ยทางลาวเพิ่นก็สินั่งเรือข้ามฟากมาเป็นเรือใหญ่ๆเลยครับผมเรือใหญ่ที่ที่บรรทุกคนได้หลายๆเป็นแบบอ่าเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยมันสิเป็นสมมุติว่ามื้อวันเสาร์นะครับก็สิเป็นทางฝั่งลาวเนี่ยข้ามมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะ อ่ามาเยี่ยมเสี่ยวมาเยี่ยมปู่เยี่ยมย่ามาเยี่ยมญาติพี่น้องหอบหิ้วเอาของต่างๆมาฝากมาต้อนกันบ่ว่าสิเป็นหน่อหมอกหน่อไม้เนื้อต่างๆเนื้อมงเนื้อหมูก็ว่ากันไปเนาะเออละมั่งมั่งผาไปซั่นแหละเออเอามาฝากมาต้อนกันแล้วมื้อต่อไปก็สิเป็นทางฝั่งไทยนางเฮือใหญ่ครับผมข้ามโค้งไปเยี่ยมยามถามข่าวอ่าพี่น้องทางฝั่งสปปลาวคือกันครับผมเออไปเยี่ยมพี่น้องนะครับผมไปเยี่ยมเสี่ยวนะครับผมหมู่ฮักหมู่แพงมันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้องครับผมจะคิดว่าเจ้าอ่าหลายๆคนอาจสิบ่ได้ฮู้บรรยากาศแนวนี้แต่คนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยเขาฮู้ครับว่ามันสิมีแบบอ่าการเปิดมือครับผมเปิดมือฟรีเลยแบบบ่ต้องเสียค่าดงค่าด่านให้เจ้าข้ามมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเจ้าเสี่ยวเจ้าเพิ่นข้ามมาหลายครับแต่ละปีเนี่ยมันบ่แม่นแบบโอ้ถ้าเป็นแบบทางฝั่งสะหวันนะเขตข้ามมาเนาะครับเนาะบรรยากาศมื้อนั้นน่ะอยู่ในเมืองมุกดาหารหรือว่าต่างอำเภอของมุกดาหารเนี่ยสิคึกคักแฮงญาติพี่น้องเพิ่นขวมมาเนาะครับเนาะผมบอกแล้วผมยังขนลุกเลยบางทีละพุ่นขนหนาวผมลุกครับผมพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวแท้ใดครับผมโอ้บ่แม่นสิเป็นหลายหมื่นคนอยู่บ่ครับที่ว่าข้ามมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าได้ข้ามมาฟรีเด้อ่าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยก็ข้ามไปหลายคือกันผมก็บ่ฮู้จำนวนสาเหตุที่ผมเว้าเพราะว่าผมไปเฮ็ดข่าวไปทำข่าวของทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเนาะผมก็ได้เห็นบรรยากาศนั่นนะครับนะจังได๋ก็ฝากไว้เด้อครับผมสิเป็นไทยสิเป็นลาวฮักแพงฮักหอมกันไว้ครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเชียร์น้องคำหล้าเด้อน้องสาวอ่าน้องสาวของพ่อพ่อแม่แม่เอื้อยเอื้อยอ้ายทุกๆท่านเนาะครับเนาะติดตามไว้ครับผมเร็วๆนี้เพิ่นก็สิมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดกอดใจให้หลาแน่อ่ะแล้วก็ฝากช่องที่หนึ่งวันฉลองนำเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอ่ากายขามโฆษณาเด้อครับผมถือว่าเป็นกำลังเอิกกำลังใจเนาะอ่าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำท่านใดที่ยังบ่ทันได้เขาเอิ้นว่ากดติดตามกะกดติดตามช่องให้นำแน่กดกระดอกกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ